เช็คก่อนซื้อ ปัจจุบันตลาดมือถือที่มีราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทกำลังเป็นที่นิยมเลยครับ โดยปัจจัยที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคา สเปค ฟีเจอร์การใช้งานที่จำเป็น ก็มีให้ใช้กันแบบครบถ้วน เรียกว่าเป็นมือถือราคาสุดคุ้ม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำแบบเต็มๆกันครับ กับ สิบ รุ่นในช่วงกลางปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ แนะนำมือถือน่าซื้อ Moto C มือถือราคาประหยัดเน้นตลาดระดับล่าง Moto C มาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้วใช้ ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที หกห้าแปดศูนย์ เอ็ม Quad Core หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali สี่ศูนย์ศูนย์ แรม หนึ่ง กิกะไบต์ สำหรับรุ่นรองรับ สี่จี จะมีหน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ครับ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ มีทั้งรุ่นซิมเดียวและ สอง ซิม รัน Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat ในส่วนกล้องหลังความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี Flash สามารถถ่ายวิดีโอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้ และกล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี Flash เลนส์มุมกว้าง หกสิบสาม องศา และแบตเตอรี่ สองพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ Moto C ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ Nokia 3 มือถือระดับล่างจากโนเกียเป็นรุ่นราคาประหยัด ตัวเครื่องออกแบบอย่างเรียบง่ายครับ บอดี้ใช้วัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนต มีน้ำหนักเบา มาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู MediaTek หกเจ็ดสามเจ็ด Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali ที เจ็ดสองศูนย์ แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รองรับระบบ สี่จี และมี เอ็น เอฟ ซี ครับ รันระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดศูนย์ Pure Android กล้องทั้งหน้าและหลังความละเอียดเท่ากันครับที่ แปด ล้านพิกเซล แบบ Auto Focus และแบตเตอรี่ สองพันหกร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์สำหรับราคาของ Nokia สาม อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท Wiko Harry มือถือราคาประหยัดอีกรุ่นจาก Wiko มาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้ว ไอ พี เอส ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali ที เจ็ดสองศูนย์ แรม สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รัน Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ดีไซน์ตัวเครื่องสวยงาม แบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ Wiko Harry ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Wiko Upulse มือถือรุ่นใหม่จาก Wiko มาพร้อมหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามเจ็ด Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali ที เจ็ดสองศูนย์ แรม สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รัน Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat รุ่นนี้ยังชูจุดเด่นในเรื่องกล้องถ่ายภาพที่มาพร้อมลูกเล่นมากมาย มาพร้อมกล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล พร้อม Soft Light Flash รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ เช่นกันครับ ตัวเครื่องดีไซน์สวยดูทันสมัย ฝาหลังเป็นโลหะ ตัวเครื่องเป็นพลาสติก รองรับ สอง ซิมการ์ด และแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ Wiko Upulse ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Wiko Kenny มือถือราคาสุดคุ้มระดับเริ่มต้นจาก Wiko มาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้ว เอฟ ดับเบิลยู วี จี เอ ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามเจ็ด เอ็ม Quad Core หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali ที เจ็ดสองศูนย์ แรม หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ครับ รันระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat ในส่วนของกล้องหลังและกล้องหน้าความละเอียดเท่ากันที่ ห้า ล้านพิกเซล มีแบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ สำหรับ Wiko Kenny ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ASUS Zenfone Live เป็นมือถือรุ่นแรกของโลกที่เอาใจคนชอบถ่ายทอดสดไลฟ์ต่างๆ ด้านสเปค มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้า นิ้วแบบ ไอ พี เอส ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ Quad Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Adreno สามศูนย์หก แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รัน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow กล้องด้านหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องด้านหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มี แอล อี ดี Selfie Flash ที่ช่วยเพิ่มแสงสว่างได้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับโหมด Beauty Life ที่สามารถปรับผิวให้ขาวเนียนสวยได้ในแบบ Real Time ส่วนแบตเตอรี่ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ราคาของ ASUS Zenfone Live อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Vivo Y ห้าสาม มือถือซีรีส์ Y จาก vivo เจาะกลุ่มผู้ใช้ระดับเริ่มต้นโดยราคาสุดประหยัด ตัวเครื่องใช้ดีไซน์แบบ Unibody หน้าจอขนาด ห้า นิ้ว ซี พี ยู Snapdragon สี่สองห้า Quad Core หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Adreno สามศูนย์แปด แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รัน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ใช้เทคโนโลยี Ultra เอช ดี สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงได้ถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อม Smart Screen Flash มี Eye Protection โหมดถนอมสายตา มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ สำหรับราคาของ Vivo Y ห้าสาม อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Vivo Y ห้าสิบห้า มือถือซีรีส์ Y อีกรุ่นจาก vivo มาพร้อมขนาดหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี กระจกโค้ง สองจุดห้า ดี ซี พี ยู Snapdragon สี่สามศูนย์ Octa-Core หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Adreno ห้าศูนย์ห้า แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รัน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สองจุดหก รองรับ สอง ซิมการ์ด กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี Flash กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อมฟังก์ชันปรับแสงสว่างหน้าจอ ช่วยให้การถ่ายเซลฟี่ในสภาพแสงน้อยทำได้ดีขึ้น แบตเตอรี่ขนาด สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ สำหรับ Vivo Y ห้าสิบห้า ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท OPPO A สามสิบเจ็ด มือถือราคาถูกซีรีส์ A จาก Oppo มาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี กระจกโค้ง สองจุดห้า ดี ซี พี ยู Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ Quad Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Adreno สามศูนย์หก แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รัน Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop ครอบทับด้วย Color โอ เอส สามจุดศูนย์ รองรับ สี่ จี ใช้งานได้ทั้ง สอง ซิมการ์ด กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี Flash กล้องหน้าขนาด ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อมแบตเตอรี่ สองพันหกร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ สำหรับราคาของ OPPO A สามสิบเจ็ด อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Nubia N หนึ่ง lite มือถือราคาถูกสเปคสุดคุ้ม ดีไซน์สวยเฉียบโดนใจจาก Nubia มาพร้อมหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู MediaTek หกเจ็ดสามเจ็ด Quad Core หนึ่งจุดสองห้า กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali ที เจ็ดสองศูนย์ แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รัน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล พร้อม Dual แอล อี ดี Flash กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อม Soft Light แอล อี ดี Flash มีสแกนลายนิ้วมือที่ทาง Nubia เคลมว่าสามารถปลดล็อกได้เร็วแค่ ศูนย์จุดสาม วินาทีเท่านั้นครับ แบตเตอรี่ขนาด สามพัน มิลลิแอมป์ สำหรับราคาของ Nubia N หนึ่ง lite อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สรุปเลยนะ เรียกได้ว่าทั้ง สิบ รุ่นนี้น่าสนใจกันทุกรุ่นเลยครับ ถ้าหากสนใจไปหาจับจองหรือทดลองเล่นกันได้เลยนะครับ เช็คก่อนซื้อ สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวดีๆ แบบเต็มๆ ได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับคราวหน้าเช็คก่อนซื้อจะเอาอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามชม และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ